เพื่อนๆครับวันนี้เราก็มาคุยข่าวของน้องต้นข้าวครับหลังจากหยุดอาทิตย์ไปวันหนึ่งวันนะครับเพื่อนๆครับตอนนี้น้องต้นข้าวนะคิดดูครับว่าการที่น้องต้นข้าวได้ออกรายการ Today นะครับของคุณต่อยไตรภพเนี่ยคุ้มไหม ยอมหยุดงาน1วันนะครับยอมเสียเงิน 20,000 นะครับแต่มาออกรายการอัดรายการที่กาญจนานะครับที่บางใหญ่ของคุณต่อยไตรภพรายการ Today นะครับเพราะคุณต่อยไตรภพนี่เรียกว่าเป็นคนที่เชิญแขกรับเชิญมานี่แบบไม่เหมือนคนอื่นครับต้องแบบถึงดังอย่างเดียวก็ไม่ได้นะต้องแบบมีจุดเด่นอะไรนะครับแล้วคุณต่อยไตรภพถามแต่ละอย่างน้องต้นข้าวนะครับว่าคิดตัวเองยังไงดังรู้สึกยังไงแล้วมายังไงถามแบบเจาะลึกแล้วแบบได้น่าสนใจเป็นรายการที่น่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ นั่งตรงนี้ก็ได้ครับนั่งขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับแล้วก็ยินดีจริงๆต้นข้าวดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมาก
จริงป่ะลูกต้นข้าวรู้จักรายการนี้ไหม
เคย
รู้จักคนนี้ไหมในคนนี้รู้จักผมป่ะ
รู้จักค่ะรู้จัก
โอ้ต้นข้าวพูดอย่างนี้ได้ไง รู้จักแล้วโอเครู้จักเคยดูทีวีไหมครับลูกเคยเห็นใช่ไหม
เคยเห็นค่ะย่าเคยเปิดบ้าง
เคยเห็น ใช่ไหม ย่าเล่าให้ฟังบ้างไหมว่าจริงๆแล้วเมื่อก่อนย่าอยากออกรายการถามที่เป็นจริงไหม ย่ามาเล่าไหมถามจริงเอาจริงๆเลย
เล่าเมื่อคืน
เล่าไหนย่าเล่าสิย่าหนี
เมื่อก่อน
จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยเขาดูจริงๆนะครับท่านผู้ชมเขาดูรายการผมแล้วด้วยความยากจนข้นแค้นอ่ะด้วยความลำบากเขาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาอยากจะมาออกรายการนี้ไหนเล่าสิ
ก็เคยเขียนมาแต่ไม่ได้มาที่นี่แต่เคยเขียนเรื่องมา
เหรอ เหรอ
ตอนนั้นอยากได้รถเข็นมาก
อยากได้มากอยากขายอะไรครับอยู่ตรงนั้น
แต่ตอนเป็นขายของอยู่แล้วไงคะแต่อยากได้รถเข็นมาเพราะว่าเราไม่มีทุนไง
เออ อืม
แล้วรถเข็นมันก็จะขายได้ไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
เราก็กะว่าจะเขียนมาแล้วมาขอเพราะเห็นเขาได้กันเยอะแยะเลยมารายการนี้อยากมามากตอนนั้น
อยากมามาก วันนี้ได้มาจริงๆแล้วแต่วันนี้ไม่ได้มาขอรถเข็นแล้ว
เจ็บ แต่ไม่ได้มาขอรถ
วันนี้ไม่ต้องแล้ววันนี้ไม่ต้องแล้วจริงๆแล้วเนี่ย เรามองเด็กคนนี้มา
ดูจนทำให้เรตติ้งน้องต้นข้าวพุ่งกระฉูดครับตอนนี้น้องต้นข้าว ก็เรียกว่าดีอยู่แล้วยิ่งมาออกรายการ Today Show แล้วของคุณต่อยเนี่ยยิ่งดังปังไปอีกครับตอนนี้สื่อต่างๆต่างมาลุมนะครับ มาสัมภาษณ์มาสอบถามนะครับเพราะต้นข้าวตัวนี้ไม่ใช่เป็นแค่เป็นนักร้องธรรมดาแล้วตอนนี้ต้นข้าวเป็นซุปตาร์นะครับเป็นต้นกล้าแห่งคุณธรรมนะครับเป็นแบบอย่างของเยาวชนนะครับเป็นสิ่งที่งดงามซึ่งสื่อทั้งหมดต่างแบบเทคะแนนให้กับน้องต้นข้าวครับเรียกว่าตอนนี้น้องข้าววางตัวยังไงก็ดีขึ้นมากๆเรียกว่าดัง ปังตลอดเลยครับแล้ววันนี้ครับคุณแม่ไอของแม่ของน้องต้นข้าวแท้ๆนะครับก็ได้โพสต์แบบวันที่เปิดใจเขาก็ถึงลูกสาวครับเฝ้าดูลูกสาวนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเห็นเขาเติบโตตั้งแต่เล็กตั้งแต่เกิดมาแต่ตอนนี้ลูกสาวโตไวแล้วก็โตเร็วเกินกว่าอายุแล้วครับความคิดความอ่านก้าวหน้าไปเจอปัญหาดราม่าต่างก็ประคับประคองได้แม่ไอ้ก็ได้แต่ดูและชื่นใจปลื้มใจกับลูกนี้ ว่าทุกก้าวที่ลูกทำไปเนี่ยแม่ปลื้มใจตลอดนี่ครับเป็นความรักของแม่กับลูกที่พูดถึงน้องต้นข้าวนะครับ
หลังคาเรือนรูรั่ว ข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ ที่พ่อปั่นยอ ลบเลือน นอนวอนขอ
เรียกว่าตอนนี้น้องต้นข้าวทำอะไรก็บูมครับแล้วได้มีข่าวดีมาบอกอย่างครับน้องต้นข้าวตอนนี้ครับ จะนอกจากขึ้นเหนือไปถึง พิษณุโลกสุโขทัยแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ ล่าสุดนี้กำลังจะขึ้นไปถึงเชียงรายนะครับเพราะแฟนคลับของน้องต้นข้าวตาม แทบทั่วทุกภาคครับต่างรอรับน้องต้นข้าวครับเป็นซุปตาที่จะนำพาความสุขให้ไปเยือนทุกที่ต่างต้อนรับอีสานก็บุกบุรีรัมย์แล้วนะครับคงจะเรื่อยไปเรื่อยตรงนี้เรียกว่าน้องต้นข้าว บุกทั่วประเทศแล้วครับนี่ต้องเรียนไปทำงานด้วยนะครับธรรมดาน้องข้าวจะรับงานอยู่ใกล้ๆในเขตในย่านใกล้กาญจนบุรีนะครับก็คงจะต้องบุกตลอดครับน้องต้นข้าวให้สัมภาษณ์นะครับกับที่วันที่ไปอัดรายการ Today Show ก็บอกว่าตอนนี้ได้ข่าวน้องต้นข้าว ตั้งแต่ร้องเพลงมาช่วงเนี้ยมีเงิน30 ล้านอยู่ในบ้านแล้วใช่ไหมครับ <laughs> น้องต้นข้าวบอกว่าไงนะครับเขาบอกว่า30 บาทพอมี
สวยจนล้น ไปคนเอามาจากไหนแม่ฉันสวยบาดใจ สวยกว่าใครในพื้นธานิน สวยทั้งตัวทูลหัวสวยไปจนสิ้นดุจดังหงลงดิน
แม่เลื่อนเลยขนาดนั้นแม่บอกน้องต้นข้าวเดี๋ยวนี้ค่าตัว200,000ไม่ถึงเขาจาก หลักพันมาเป็นหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นแล้วก็ปรับไปก็เพราะต้องมีทีมงานไปด้วยไม่ถึงแสนหรอกแหมรวยเรนก็ไม่รู้ <laughs> แค่นี้งานการชุกวันวิ่ง 4-5 ทีครับเป็นคิวนักแสดงนักร้องที่ ร้องรุ่นที่มีงานแน่นที่สุดครับแน่นกว่าหัวหน้าหมู่บ้านที่ออกมาดราม่าน้องต้นข้าวนะครับตอนนี้หัวหน้าหมู่บ้านคงจะลำบากหน่อยครับเพราะงานไม่ค่อยชุกชุมนะครับแต่น้องต้นข้าวชุกชุมกว่าเยอะนะครับเอาละครับเพื่อนครับวันนี้เห็นน้องต้นข้าวสามารถนำพาให้ คนมารักเพลงเก่าๆนะครับเพลงที่รุ่นซึ่งน้องต้นข้าวเอามาร้องเพลงนะ moody ยังไม่เคยได้ยินเลยมายินที่น้องต้นข้าวร้องก็เลยก็เพราะดีก็เอามาร้องบ้างนะครับอย่างเช่นเพลงนี้ครับสาวนครชัยศรีครับหวานดีนะครับเพลงนี้ครับน้องต้นข้าวนะครับเป็นนักร้องที่สามารถนำเพลงเก่ามาขยี้นะครับทำให้คนเข้าถึงเพลงเก่าที่ห่างหายไปนานนะครับทำให้เพลงนั้น